สวัสดีค่ะ เด็กๆวันนี้กลับมาพบกับคุณครูจ๊ะกิ๊ฟหรือว่าคุณครูญาณิศา สิงสุ้น ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านในเมืองสอนอยู่ห้องปฐมวัย สองทับหนึ่งค่ะ ในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยโลกสวยด้วยมือเราเรามาทำความรู้จักกับสิ่งแวดล้อมกันก่อนดีกว่าเลยค่ะ สิ่งแวดล้อมคือทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวเรานั่นเองค่ะมีทั้งสิ่งมีชีวิตและก็ไม่มีชีวิตมีทั้งสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นและสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติค่ะไม่ว่าจะเป็น ดิน น้ำ อากาศป่าไม้หรือว่าสัตว์ต่างๆนะคะมาต่อกันที่สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะก็คือสิ่งที่มนุษย์ใช้ความรู้ความสามารถในการสร้าง ไม่ว่าจะเป็นบ้าน เครื่องบินหรือว่าโทรทัศน์ค่ะสิ่งต่างๆเหล่านี้มนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกหรือตอบสนองความต้องการในการดำรงชีวิตของมนุษย์นะคะ เราต้องช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมกันดีๆนะคะเด็กๆไม่ว่าจะเป็นการไม่ตัดไม้ทำลาย ป่า การไม่ฆ่าสัตว์ การไม่เผาป่าแล้วหันมาช่วยกันดูแลปลูกต้นไม้นะคะประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมหรือคะลูกสิ่งแวดล้อมก็มีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์มากๆเลยนะคะอย่างเช่นน้ำเราใช้ในการอุปโภคและก็บริโภค และยังเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำอากาศที่บริสุทธิ์ใช้ในการหายใจของมนุษย์สัตว์ ดินเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตบนบกผลกระทบจากสิ่งแวดล้อมถ้าเด็กๆไม่ช่วยกันดูแลรักษาจะทำให้เกิดภาวะโลกร้อน อากาศที่ร้อนผิดปกติจะส่งผลต่อพืชต่างๆนะคะลูกทำให้พืชไม่สามารถเจริญเติบโตได้เต็มที่ปัญหาน้ำท่วมฉับพลันและดินถล่มมีสาเหตุมาจากการตัดไม้ทำลายป่า เมื่อเราไม่มีต้นไม้มาชะลอการไหลของน้ำฝน เมื่อฝนตกลงมาแรงๆนะคะก็จะทำให้ น้ำป่าไหลหลากแล้วก็ดินถล่มได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเด็กๆจะต้องช่วยกันฟื้นฟูและก็อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเพื่อที่จะให้สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะลูกอยู่กับเราไปอย่างยาวนานอย่าลืมดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวของเรานะคะวันนี้คุณครูจ๊ะกิ๊ฟต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะะ